ครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีวันนี้ผมพามารีวิวคันนี้เป็น Ford เอเวอเรสต์ตัวไทเทเนียมพลัสตัวท็อปขับสี่นะครับผมเป็นตัวสี่คูณสี่นะครับลูกค้าเป็นชาวต่างชาตินะครับผมอันนี้เอาเป็นการ wrap นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น wrap อ่า wrap ใสนะนะครับผมสี เอ่อขาวมุกนะครับเป็นการ wrap ใสทั้งคันเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมตัวนี้ชุดแต่งเป็นชุดของตัววิเตอร์นะครับผมตัววิเตอร์ตัวนี้เป็นทรงของ วี หนึ่ง นะลูกค้าชอบสไตล์ของ วี หนึ่ง นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี้จะเป็นการโหลดสองนิ้วแล้วมีใส่ท่อด้วยนะครับผมกระจังหน้านะครับผมตัวนี้เป็นของกระจังหน้า FORD นะครับผมขนาดใหญ่นะเป็นฟอนต์สีดำนะครับลูกค้าอยากได้เป็นฟอนต์สีดำไม่อยากได้แบบเป็นสติ๊กเกอร์ตัดนะนะครับผมไฟนะครับผมเป็นไฟ แล้วสามขีดนะครับเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่เอ่อขนาดเล็ก นะครับผมมาพร้อมกับไฟนะครับไฟ C clamp ขนาดใหญ่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวสี่คูณสี่เขาก็คือไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับผมของคันนี้อ่า แล้วต่อมาครับมาที่ด้านข้างด้านข้างของตัวชุดวิเตอร์เนี่ยคิ้วล้อเป็นแบบโป่งนะส่วนตัวนี้เป็นการโหลดสองนิ้วนะครับโช้คนะครับผมเปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender นะครับผมเลือกได้จะไปของ Monotube ก็ได้หรือจะไปของเอ่อ โอ อี เอ็ม ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเลือกได้เลยอยากได้แบบไหนนะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นของ เอ เอ นะครับผมยาง Toyota นะครับผม Open Country นะครับผมคันนี้ นะครับเป็น Open Country นะครับเป็น เอ ที นะนะครับตัวนี้เป็นการโหลดสองนิ้วนะครับผมก็เลยต้องใช้ยางเป็นของ เอ ที นะครับผม อ่าต่อมากันต่อนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของไทเทเนียมพลัสเขานะครับตัวนี้ก็ใส่ครอบนะนะครับเป็นครอบเบ้ารองมือนะครับสไตล์นี้เลยอ่าลูกค้าครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นนะครับคันนี้ก็จะเน้นเป็นการ wrap ใสนะครับผมให้มีความมันวาวมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกไฟถอยนะครับผมคำว่าเอเวอเรสต์นะครับเวลาเบรกเป็นสีแดง เวลาถอยนะครับผมก็จะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ signature ของเขาส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นท่อนะครับเป็นท่อหลอกนะนะครับเป็นชุดของตัววิเตอร์ นะครับผมจะตัดด้วยสีดำนะครับอันนี้เป็นของเนี่ยเป็นเกรดดีนะครับที่เราเลือกให้กับลูกค้านะครับผมเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมจะไม่ได้มีการก๊อปอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะเน้นเป็นของคุณภาพให้กับลูกค้านะครับอยากได้ของคุณภาพก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมผม ทำงานคุณภาพให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับแล้วต่อมาครับมาที่ท่อตัวนี้เป็นท่อของ เอส เค เอส ท่อ เอส เค เอส ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นท่อเปลี่ยนทั้งเส้นนะนะครับผมแล้วก็จะเป็นท่อออกข้างนะครับ ข้างข้างใดข้างหนึ่งหรือจะเอาออกสองข้างก็ได้นะครับเนี้ยออกข้างเดียวเป็นท่อคู่อ่านะครับเห็นไหมครับเซตโหลดจะดูเตี้ยนะครับผมแล้วก็สีเป็นสีขาวนะครับผมและมีการ wrap ใสนะครับเอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียมนะครับก็เป็นสีโครเมียม แล้วก็ฟิล์มอีกอย่างหนึ่งฟิล์มผมก็จะเน้นเป็นฟิล์มดีนะครับผมเป็นเซรามิก ติดเซรามิกหมดรอบคันเลยนะครับบานหน้าหกสิบนะครับรอบคันแปดสิบนะครับผมเป็น เอ เอ เป็นเซรามิกนะครับผมคันนี้ กันสาดก็ติดแบบหนาให้นะครับ อย่างดีให้กับลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบาร์สปอร์ตนะครับผมตัวนี้สี่คูณสี่ไม่ต้องบอกแล้วสรรพคุณนะครับผมตัวนี้ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับลองมาพูดคุยคุยคุยกับผมได้ว่ามีข้อแตกต่างนะครับ ว่าเราอยากได้รถเป็นสไตล์ไหน อยากได้เป็นสี่คูณสี่เหมือนคันนี้ไหมหรือนะครับผมอยากได้เป็นตัว สปอร์ตก็ได้ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วนะครับ ผมเพราะลูกค้ากำลังจะมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอวันนี้ขอไปรัวๆเร็วๆนะครับ ของคันนี้นะครับอ่าถ้านะครับอยากได้ข้อมูลทางด้านไหนโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมยินดีนะครับจัดไฟแนนซ์ที่แล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ